สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้ผมจะมาสอนควงปากกาตามวง bts นะครับหรือว่าจองกุกนั่นเองนะครับก็ก่อนที่จะไปดูใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่อง Flipsmile ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ปากกาธรรมดาตามในคลิปกันก่อนนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้จักท่านี้ในชื่อว่า Sonic นะครับอ่ามันจะเป็นการวางไว้ระหว่างนิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็ ใช้นิ้วโป้งนะครับเป็นตัวสร้างแรงดีดออกไปในลักษณะนี้นะครับแต่ว่าในคลิปตัวอย่างจะง่ายกว่านี้ครับมันคือการดีดเป็นวงกลมออกไปเฉยๆครับเราไม่ได้เปลี่ยนนิ้วหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งอะไรเลยนะครับ วิธีการก็คือจับด้วยนิ้วชี้และนิ้วกลางในลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็ เอานิ้วโป้งมานะครับจับนิ้วชี้นิ้วกลางเอานิ้วโป้งมาคาบไว้ นะครับตัวปากกาเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างร่องนิ้วโป้งพอดี นะครับอ่าจับแบบนี้ นะครับปล่อยนิ้วโป้งออกมันคือการคีบไว้ด้วยนิ้วชี้นิ้วกลาง จับในลักษณะนี้ เสร็จแล้วดึงนิ้วโป้งเนี่ยครับ อ้อมไปที่ด้านหลังปากกาโดยที่เราไม่ได้ยกอ้อมนะครับแต่ว่าเราจะดึง เพื่อให้มันเกิดแรงดีดนะครับอ่ามันจะเกิดแรงดีดในลักษณะแบบนี้ นะครับขัดมันไว้ อ่าพอเกิดแรงดีดปุ๊บ ให้เราจังหวะที่เราดีดเนี่ยครับให้เราขยับนิ้วชี้ ดีดปุ๊บขยับนิ้วชี้ออกไปด้านหน้า ดูนะครับดีดขยับนิ้วชี้ออกไปด้านหน้าดีด ดีดขยับนิ้วชี้ขึ้นไป แล้วก็กลับเข้ามา มันก็จะเป็นวงกลมในลักษณะนี้ นะครับอ่าดีดขยับนิ้วหรือง่ายๆงอนิ้วแบบนี้ใช่ไหมครับพอดีดให้เรายืด ดีดยืด ดีดแล้วก็ยืดนิ้วออกไปพอยืดนิ้วออกไปแล้วก็กลับเข้ามาเหมือนเดิม นะครับ อ่าในลักษณะนี้มันก็จะเป็นวงกลมนั่นเอง ทีนี้ตามในคลิปเลยนะครับก็คือยกขึ้นมาแล้วก็หมุน อ่ามันจะเป็นด้านนี้นะครับในคลิปเราจะเห็นว่าเอามือเนี่ยปิดหน้าไว้แล้วก็ ชูด้านหลังมือออกมานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็แค่เอานิ้วโป้งดีดดีดดีด นะครับ อ่าเราอาจจะดีดพอเริ่มชำนาญแล้วเนี่ยเราไม่ต้องง้างออกมาเยอะครับเราแค่ซุกๆไว้ด้านในหน่อยนึงดีดแค่เล็กน้อย ก็ได้นะครับอ่ามันก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ ต่อมาสำหรับปากกาควงนะครับ ก็ด้วย รูปร่างที่ใหญ่กว่าแล้วก็สมดุลที่ค่อนข้าง balance กันเนี่ยครับ การควงเราจะเห็นว่ามันเป็นวงที่ชัดขึ้นนะครับ เห็นได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็บวกกับรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นด้วย ซึ่งถ้าใครแค่อยากควงท่าเดียวนะครับอ่าอยากควงแค่ท่านี้ท่าเดียวผมก็แนะนำว่าปากกาธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากควงท่าอื่นด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมเห็นเนี่ยในวง bts เนี่ยครับเขามี ไม่ใช่มีแค่คนเดียวที่ควงแล้วก็ไม่ได้มีแค่ท่าเดียวด้วยนะครับ ยังมีท่าอื่นอีกนะครับ ก็ถ้าใครที่ อยากควงท่าอื่นๆด้วย ผมแนะนำว่า หาปากกาควงโดยตรงเนี่ยจะทำให้เราฝึกได้ง่ายกว่าเป็นได้ไวกว่านะครับ ก็ ลองตัดสินใจกันดู ครับจบไปแล้วสำหรับการสอนควงปากกานะครับ ก็ท่านี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าคล้ายๆกับโซนิกเลยนะครับ แต่ว่าจะง่ายกว่าขั้นตอนจะน้อยกว่านั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ